ฟังบ่รู้เรื่องเหมือนกัน แต่จะได้เขาทั้งหลายถึง อูได้ เขาทั้งหลายถึงอธิษฐานเป็นภาษาแปลกๆออกมาได้ผมขอบคุณพระเจ้านี่คือการที่พระเจ้าทรงเป็นผู้กำหนดภาษาไม่ว่าจะเป็นภาษาทุกภาษาในโลกนี้หรือแม้แต่ภาษาใบ้พระองค์ก็ฟังรู้เรื่อง และพระองค์ทรงฟังที่หัวใจของเขาดูที่หัวใจของเขาว่าเขานั้นปรารถนาที่จะสรรเสริญพระเจ้าขนาดไหนผมขอบคุณพระเจ้าพี่น้องที่ฮักครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอบคุณพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งที่พระองค์ได้ทรงนำผมให้มารู้จักกับอาจารย์ธนกรซึ่งเป็นศิษยาภิบาลของคริสตจักร แห่งนี้ คริสตจักรพระวิญญาณบริสุทธิ์และด้วยไฟ ผมรู้จักอาจารย์ธนกรได้อย่างใดโดยพี่ชายของผมที่อยู่ที่กรุงเทพนะครับเพิ่นเป็นหัวหน้าทีมเป่าขอซัดที่ผมได้เป่าตะกี้นะครับเป็นหัวหน้าทีมเป่าขอซัดแล้วก็ได้โทรหาผมนะครับเพิ่นบอกว่า อาจารย์รู้จักอาจารย์ธนากรไฟไหมผมฟังแล้วชื่อแปลกๆอาจารย์ธนากรบ่ได้ก็พอจะได้ไม่มีไฟเลยก่อน ผมบ่อยากรู้จักผมฮ้อน ผมบ่อยากรู้จักอาจารย์ธนากรผมฮ้อนผมได้ยินคำว่าไฟบ่ได้พวก ขอบคุณพระเจ้าพี่น้องที่ครับแต่คำว่าไฟตรงนี้อ่าคนได้คือเฟซบุ๊กด้วยกับผมมาผมก็พยายามหาเบอร์โทรของอาจารย์ธนากรและพยายามโทรหาเบอร์ เช่นจะได้รู้ว่าคำว่าไฟที่ต่อก้นชื่อคนนั้นมาจากไหน เป็นการที่อาจารย์ธนากรได้ไปรับไฟ รับไฟพระวิญญาณของพระเจ้า และไฟพระวิญญาณของพระเจ้าก็เป็นไฟที่กำลังขับเคลื่อนชีวิตของอาจารย์ธนากร พี่น้องที่ฮักครับคริสตจักรแห่งนี้เนี่ยจะสามารถที่จะเกิดขึ้นได้ถ้าหากว่าปัจจัยมาด้วยการอวยพรจากพระเจ้า
อาเมน
พระองค์ทรงอวยพรคริสตจักรแห่งนี้และพระองค์ทรงจุดไฟของพระองค์ณสถานที่แห่งนี้ที่จากพระวิญญาณบริสุทธิ์และด้วยไฟถูกจุดไฟแล้วณที่นี่ที่บ้านก้อยประมงฮาเลลูยา
อาเมน
ไฟของพระเจ้าได้ลุกขึ้นณที่นี่พี่น้องที่ฮักครับ แต่ไฟของพระเจ้าจะลุกโชติช่วงอยู่เสมอมาได้ถ้าหากว่าขาดการเติมน้ำมัน ฮาเลลูยา
อาเมน
พี่น้องต้องมันในการที่จะเติมน้ำมันอยู่เสมอ เหมือนหญิงพรหมจารีห้าคน
อาเมน
ที่มีตะเกียงและมีน้ำมันสำรองไป แห่งห้าคน บ่มีน้ำมันมีแต่ตะเกียงแต่พอเจ้าบ่าวมาโคตรน้ำมันหมดพี่น้องครับว่าขอยืมจากห้าคนบ่มีฮื้อละมีก็ของเอาคนสุดท้ายห้าคนได้เข้าไปกับเจ้าบ่าวพี่น้องครับดังนั้นพี่น้องต้องเตรียมน้ำมันแห่งไฟวิญญาณไว้เสมอเพื่อที่จะให้ไฟของพระเจ้านั้นได้ลุกโชติช่วงบ่มีวันดับฮาเลลูยา
อาเมน
สรรเสริญพระเจ้า พี่น้องที่รักครับแต่เจ้าผมได้มีโอกาสได้นำน้ำมันขวดหนึ่งมา มอบเพื่อกับอาจารย์ธนกรเป็นของขวัญวันนี้เป็นการ สรรเสริญพระเจ้าร่วมกับคริสตจักรเป็นน้ำมันเจิมจากประเทศอิสราเอลซึ่งผมได้เดินทางไปอิสราเอลมาครั้งหนึ่งและได้นำน้ำมันเจิมเหล่านี้พร้อมกับของซักได้กลับมายังประเทศไทยและมาเป็นพรสำหรับคริสตจักรแห่งนี้ดังนั้นน้ำมันเจิมไม่ได้มีเอาไว้ตั้งโชว์น้ำมันเจิมไม่ได้เอาไว้ในกระเป๋าแต่น้ำมันเจิมอาจารย์ต้องใช้
อาเมน
อาจารย์ต้องใช้หนึ่งสามารถใช้เจิมเพื่อรับรองผู้นำคริสตจักรได้สองคือสามารถเอาเจิมเพื่อไล่ผีได้สอง
อาเมน
ไอ้อันที่สามสามารถที่จะเจิมบุคคลใดก็ได้เพื่อท่านปรารถนาที่จะอธิษฐานเพื่อเขา มันจะเป็นพรไปจนถึงผู้นั้นท่านสามารถนำไปเจิมบ้านได้แต่การเจิมบ้านผมไม่ให้สนับสนุนเพราะมันไม่ใช่วิถีของคริสเตียน ใช่ไหมครับดังนั้นผมขอบคุณพระเจ้าที่วันนี้ผมได้มีโอกาสรู้จักกับอาจารย์ธนกรไฟ เติมไฟเข้าไปเลยพี่น้องคงจะคุ้นกับชื่อนี้มากกว่าเพราะผมเห็นถังที่ตั้งอยู่หน้าบ้านแต่ละถังมีธนกรไฟธนกรไฟแห่งเขาจะมีติดข้างรถว่าธนกรไฟ พี่น้องครับมีติดเก้าอี้มีธนกรไฟ ติดหน้าโบสถ์ว่าธนกรไฟในศิษยาภิบาลที่นี่ขอบคุณพระเจ้าพี่น้องครับขอบคุณพระเจ้าที่ผมมันไม่ใช่เป็นเหตุบังเอิญที่ทำให้ผมได้รู้จักกับอาจารย์ธนกร พอรู้จักกันผม ท่านได้เชิญผมว่าอยากให้อาจารย์มาเทศนาในวันถวายผลแรก ผมกลัวมาหลงพี่น้องครับวันที่ห้าวันเสาร์ก่อนนะครับผมเอามอไซค์มาครับมาจากฝางบึงมอไซค์บึงจากฝางมามาที่นี่มาตาม จี พี เอส ที่อาจารย์ธนกรส่งไป